สวัสดีพี่น้องชาวไอคลาส3นะครับ สวัสดีตอนเช้านะฮะ โมดูลนี้ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณทำโมดูลนี้ไม่ได้นะ คุณจะเหนื่อยมาก นะฮะ คุณจะเหนื่อยแบบเหนื่อยมาก นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้ได้ นะฮะ โมดูลนี้เน้นนะฮะว่าสำคัญนะฮะคุณชื่อโมดูลว่าสร้างความแตกต่างให้ product ของคุณ ไม่ว่า product นั้นจะเป็นตัวคุณเองก็เหอะ จะเป็นของอะไรก็เหอะนะฮะ เพราะถ้าคุณทำไม่ได้อะที่ผมบอกว่าคุณจะเหนื่อย ไม่ใช่เหนื่อยอย่างเดียวนะ คุณจะซวย นะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ถ้าคุณทำไม่ได้นะ ข้อหนึ่งที่คุณต้องคิดเลยคือคุณต้องไปลดราคาแข่งขันกับเขานะครับ สุดท้ายคุณก็ต้องเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นนะครับ เป็นการตลาดแบบเซินเจิ้นนะฮะ ก็คือสุดท้ายของของคุณแตกต่างไงวะ ถูกป่ะ แตกต่างไม่ได้ก็ บาย ถูกป่ะ ก็พังนะครับ คุณจะเห็นเลยว่าตอนนี้มันมีผลิตภัณฑ์อะไรที่มันซ้ำๆเยอะแยะนะฮะ คือสร้างความแตกต่างเนี่ยคุณต้องสร้างให้คุณต้องคิดอยู่เรื่อยๆอ่ะนะฮะในจุดนี้คุณลองคิดว่าผลิตภัณฑ์คุณจะทำได้ยังไงนะครับ ตัวอย่าง ที่เห็นได้ชัดนะ ครีมหอยทากอย่างเงี้ย <coughs> เต็มไปหมดเลย แต่ก็มีแบรนด์หนึ่งบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นครีมหอยทากที่ เป็นหอยทากจากประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย เอาทำไมประเทศไทยแล้วมันจะดีเหรออะไรเงี้ย หอยทากจากประเทศไทยเหมาะกับผิวหน้าคนไทยที่สุด งานวิจัยมาแล้วจากจุดๆอะไรเงี้ย ถูกป่ะแตกต่างด้วย story ดีจริงไม่ดีจริงไม่รู้แต่แตกต่างด้วย story นะครับอีกแบรนด์นึงก็เอาครีมหอยทากไปทำแบบนี้นี่คือการสกัดหอยทากที่ดีที่สุดเดี๋ยวหนืดเดี๋ยวใสอันไหนดีกว่ากันนะฮะสุดท้ายงงไม่ซื้อทั้งสองอัน <laughs> นะฮะก็คือสุดท้ายเนี่ยเราต้องคิดเลยว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันแตกต่างกับชาวบ้านได้ยังไงบ้าง นะฮะคุณต้องทำแบรนด์ให้มันแตกต่างกัน นะครับให้มันรู้สึกว่ามันต่างกันกับชาวบ้านเขาเพราะไม่งั้นถ้าเป็นอาหารคลีนอย่างเงี้ยคุณจะเอาอะไรเป็นจุดยืนน่ะคุณเป็นเชฟหรือเปล่า ถ้าตัวคุณแบบมีดีคุณเป็นเชฟ อันนั้นคุณก็เป็นจุดยืนของคุณละคุณเป็นตัวจริงออกมาทำนะครับหรือว่าคุณจะเป็น คนที่เอาวัตถุดิบออร์แกนิกมาทำเท่านั้น ขายแพงได้ด้วย เจาะกลุ่มตลาดบน เฉพาะออร์แกนิกทุกอย่างเป็นออร์แกนิกทุกอย่าง น้ำมันนี่ใช้น้ำมันมะกอกอย่างดี ก็ได้ ก็เจาะกลุ่มนะฮะคือเนี่ยให้มันต่างอะไรสักนิดนึงของที่เหมือนกันนะมันต่างกันได้หมดอะนะฮะแล้วถามว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นของที่เหมือนกันนะอย่างรถอย่างอะไรก็แล้วแต่ อย่างรถหรืออะไรวะมันมีอะไรที่มันเหมือนขายมันเหมือนกันป่าวะมันนึกไม่ออก จะทำยังไงดีวะจะทำยังไงถ้าของมันเหมือนกัน ก็แตกต่างที่ตัวคุณดิถูกป่ะตัวคุณเนี่ยไม่เหมือนใครแล้ว unique ที่สุดแล้วถูกป่ะ ดารานักแสดงเนี่ยแตกต่างที่ตัวเองทั้งนั้นนะเขาซื้อเพราะ character คุณทั้งนั้นคุณต่างอะไรได้บ้างนะครับคุณเป็นนักขายเนี่ยวันนี้คุณแตกต่างจากนักขายคนอื่นคุณมีดีอะไรที่เขาต้องซื้อคุณนะถูกป่ะแล้วถ้าคุณเปิดเพจอะถูกป่ะเป็นนักขายอาจจะขายของทั่วๆไปอย่างเงี้ยแต่คุณเปิดเพจอะแต่แบบโอ้ยคุณมีตัวตนอะคนอยากรู้จักไม่ได้มาขายนะเว้ยมาให้ข้อมูลมาให้อะไรเงี้ย เขาก็อยากจะซื้อคุณมากกว่าเพราะคุณคือผู้เชี่ยวชาญที่เขาปรึกษาถูกป่ะคุณขายรถก็จริงแต่คนมาปรึกษารถคุณเรื่องยี่ห้ออื่นว่าอะไรดีคุณไม่ได้ขายแต่แบบโชว์สมมติเอเทนขายเบนซ์ใช่ไหม ปิดไปแล้วนะครับเพจ <laughs> เปิดไว้กะจะทำนะครับ เนี่ยก็คือ สมมติสร้างเพจคุณก็มาขายเบนซ์ขายเบนซ์ขายเบนซ์ก็ไม่ต่างเลยวะถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดแบบมาคนนี้เป็น expert เรื่องรถเก่งเรื่องรถมากเอาข้อมูลเรื่องรถมาขายเว้ย สร้าง demand แบบรถที่คือ demand เลยคือให้ how to อ่ะจริงๆจริงๆการให้ how to นี่ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้ประโยชน์ผู้คนนะประโยชน์ผู้คนเป็นได้หมดอ่ะความสวยความงามไม่ต้องเป็นไม่ต้องมาเป็นแบบไออย่างที่เราทำนี่แหละก็คือแบบมาให้ความรู้ให้ความตลกสนุกสนานอีเจี๊ยบเลียบด่วนหรืออะไรพวกนี้คุณจะเห็นว่าเขามาให้ความสนุกกับผู้คนเขามาให้เขาก็ให้ไง คือคุณให้อะไรกับผู้คนนะแล้ว product เขาก็ตอบโจทย์ในแต่ละคนถูกป่ะถ้าขายรถอย่างเงี้ยแทนที่อยู่ดีคุณจะมานั่งแข่งกันเปิดแบบปกติคุณก็ขายแข่งกันอยู่แล้วนึกป่ะแย่งเค้กก้อนเดียวกันอยู่แล้วแล้ววันที่คุณมาเปิดเพจคุณก็ทำเหมือนกันอีกใช้3 step ล่างลงมาขายในโลกออนไลน์แล้วมันได้ผลไหมล่ะ ถูกไหม คุณก็ต้องมานั่งเสียค่าสปอนเซอร์จ่ายให้ Facebook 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 ลูกค้าคุณก็โอ้มีคนติดต่อมาช่วงหนึ่งพอเลิกสปอนเซอร์ตังก็หายไปทำอย่างนั้นขึ้นลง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  แสนกว่าไลค์ละไม่มีใครซื้อสักที เข้าใจปะ สร้าง demand นะครับ ออกมาให้ผู้คนเลยว่าโหมันเป็น expert เรื่องรถเรื่องนี้คันนี้แบบชอบรถสปอร์ตอะไรเงี้ยอยู่ในแบบวงแล้วก็มาให้ตอบคำถามมาให้ how to ผู้คนมาแชร์กันทุกคนตอบถามคอมเมนต์ทุกคนเห็นที่นี่เป็นแบบสมาคมเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบโหมาทำเอ้าพอคนอยากซื้อรถจะไปซื้อที่ไหนดี ก็แนะนำได้ว่าศูนย์นี้ศูนย์ไหนดีแต่ถ้าจะถ้าจะซื้อยี่ห้อเขากูนี่ไงขาย นี่ก็อีกโมเดลหนึ่งนะครับ ก็ไปทำกันได้ถ้าคุณทำได้แบบเนี้ยไอ้โจทย์ข้างล่างเด็กๆเลย ถ้าสมมติคุณเป็นเซลล์ขายรถนะด้านล่างปล่อยไว้รับหน้าโชว์รูมพอนะครับคุณทำอาชีพหนึ่งคุณไปอีกอาชีพหนึ่งคุณสร้างแบรนด์แบบนี้อีกอัน นะฮะใช้เวลานะไม่ได้บอกว่าจะไปทำวันนี้พรุ่งนี้ได้ของแบบนี้ใช้เวลาการที่คนจะติดคุณนะแต่มันจะดีกว่าป่ะถ้าเกิดคุณอยู่เฉยๆอยู่แล้วปกติก็ทำแบบนี้แล้วดันนั้นเรื่องเปิดเพจแบบนี้ก็มาอีกนึกว่า1 2คุณทำแบบนี้ไปขายไปเนี่ยคุณสร้างแบบนี้ไปหลายๆเดือนติดกันเป็นปีคนติดคุณคนอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากซื้อคุณมากเลยวันนั้นนะเขาอยากซื้อยี่ห้ออะไรก็อยากให้คุณแนะนำถูกป่ะคุณก็ได้อะไรเยอะแยะไปหมดนั่นแหละครับ อาจจะเป็น expert อาจจะเป็นอะไรในอนาคตไปเลยก็ได้ถูกป่ะอาจจะไม่ได้มาขายแล้วก็ได้นึกออกไหม นั่นแหละนี่คือ key ของมันนะฮะต่างไม่ได้ก็ต่างที่ตัวคุณนะครับ อย่างไอคาร์ดก็เหมือนกัน คอร์สขายแม่งมีเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยนะ ถูกป่ะคอร์สขายมีเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยแต่ว่าคนสอนเกรียนๆอย่างเงี้ยแม่งหาที่ไหนไม่ได้ไงนึกออกป่ะ <laughs> นะฮะแล้วก็จุดที่เราเอาให้เป็นข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่ได้ทำเป็นออนไลน์แบบทั่วไป ถูกปะเราทำเป็น Facebook Group เปลี่ยน Facebook ให้เป็นห้องเรียน เรามีที่เดียวในโลกหรือประเทศเนี้ยในโลกไม่รู้แต่ประเทศนี้ชัวร์แน่นอน ไม่มีใครทำ Facebook Group แล้วถามตอบ ที่มีคนเข้าเยอะขนาด3คอร์ส1,000คนขนาดเนี้ย นะฮะเราก็อยู่นี้ไงแตกต่างไงถูกป่ะพอจะเรียนคอร์สขายเฮ้ย ต้องมาเรียนคอร์สเนี้ยมันมีประสบการณ์ด้วยโหมันมีอะไรเงี้ยนี่ไงนี่คือความแตกต่างครับผมสร้างความแตกต่าง นะครับมันเลยขายได้ นี่คือจุดหนึ่งนะครับ เนี่ยความแตกต่างพอเข้ามาปุ๊บมันทำได้จริงอีกนึกออกปะ เนี่ยเราก็เอาข้อมูลแบบนี้มาปล่อยอีก <laughs> นึกออกปะนะครับเพราะฉะนั้นคุณลองเนี่ยวันนี้คุณลองไปนั่ง list ดูดิคุณขายอะไรวะ คุณสร้างผลิตภัณฑ์ขายไอเดียผมถึงบอกไงว่า iClass มันเป็นไม่ใช่คอร์สที่แบบนักขายเข้าทุกคนบนโลกเป็นนักขายใครก็เข้ามาได้ในที่นี้เพราะว่าคุณสามารถเอา how to ในนี้ไปใช้ในชีวิตจริงเพราะทุกวันคุณต้องขายตัวเองให้ผู้อื่นบนโลกนี้อยู่แล้วนึกว่าถ้าคุณขายได้อะคุณแตกต่างได้เห็นไหมข้อมูลที่ผมบอกเลยคุณแตกต่างได้ แค่โมดูลนี้โมดูลเดียวนะคุณไม่ใช่นักขายครับถ้าคุณสร้างความแตกต่างเป็นนะ คุณรู้แค่เนี้ย คุณก็ทำอะไรได้นะคุณก็แตกต่างแล้วคนก็อยากได้คุณมากกว่าคนอื่นแล้ว นี่ไงสร้างความ unique นะฮะและ iClass ก็ตอบโจทย์นี้นะครับลองเอาไปใช้ดูนะมัน work มากแล้วก็ ใช้ได้ผลไงก็มาบอกกันนะฮะเพราะผมใช้ได้ผลมาแล้วนะครับก็ลองไปดูกัน product ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือว่าของอะไรก็แล้วแต่มัน จะทำให้แตกต่างจากผู้อื่นด้วยวิธีไหนได้บ้างนะครับลองเปิดกรอบแคบๆทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยแม่งไม่มีแม่งแบบจะต่างได้ไงว่าของชิ้นนี้จะต่างชิ้น iClass ไง iClass ไงก็คอร์สขายเหมือนกันนะแต่กูทำให้มันแตกต่างเองอ่ะ แค่มานิดเดียวแม่งแตกต่างคนสนใจเต็มไปหมดเลย นะฮะพอเข้ามาเจอของดีก็ต่อนะครับ อาหารคลีน ไอครีมหอยทากเนี่ยเป็นตัวอย่างแม่งเป็นหอยทากสกัดแบบนี้แค่นั้นน่ะ แตกต่างหรือเปล่าลองคิดดูสร้างได้นะของพวกนี้เอาใจช่วยว่ะนะครับไปลองดูนะครับเจอกัน